Bonjour ค่ะ Comment ça va? วันนี้นะคะ เราจะมาทำความรู้จักกับประโยคเงื่อนไขคู่กับคำเชื่อมประโยค si ที่แปลว่าถ้ากันค่ะ โครงสร้างประโยค si นั้นได้ใช้บ่อยมากๆในชีวิตประจำวันนะคะ แล้วก็ยังออกสอบบ่อยด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นน้องๆคนไหนนะคะ ที่กำลังเตรียมสอบ Pat เจ็ดจุดหนึ่ง อยู่นะคะ โครงสร้างประโยค si ออกสอบทุกปีเลยค่ะ ใช้ยังไงผันกริยาในรูปไหนบ้าง ตามไปดูกันเลยค่ะ ประโยคเงื่อนไขกับ si นั้นนะคะ แปลตรงๆเป็นภาษาไทยก็คือคำว่าถ้านั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างประโยคเช่น ถ้าเขามา ฉันจะไป เงื่อนไขก็คือเขามาใช่ไหมคะ ผลลัพธ์ก็คือฉันจะไปนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นประโยคเงื่อนไข si นั้นสามารถใช้บอกถึงสมมติฐาน หรือจะบอกถึงความต้องการความอยากก็ได้เช่นกันนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าฉันมีเวลา ฉันจะเรียนร้องเพลง อันนี้ก็เป็นการบอกความอยากความต้องการใช่ไหมคะ ประโยค si เลยได้ใช้บ่อยมากๆในชีวิตประจำวันค่ะ ในภาษาฝรั่งเศสจะแบ่งโครงสร้างประโยค si เป็น สาม แบบด้วยกันค่ะ ก็คือเงื่อนไขในอนาคต เงื่อนไขในปัจจุบันกาล แล้วก็เงื่อนไขในอดีตนั่นเอง แบ่งเป็น สาม จำพวกตามกาลค่ะ เนื่องจากภาษาฝรั่งเศสมีการผันกริยาในหลายๆกาลในหลายรูปใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นในโครงสร้างประโยค si นั้นเขาก็จะมีบอกด้วยว่าในอนาคตต้องใช้การผันรูปไหน ในปัจจุบันกาลต้องใช้การผันรูปไหน แล้วก็ในอดีตกาลต้องใช้การผันรูปไหนค่ะ ในวิดีโอนี้เราจะมาดูทั้ง สาม รูปกันค่ะ มาเริ่มกันเลยกับรูปที่หนึ่งนะคะ เงื่อนไขในอนาคต เงื่อนไขในอนาคตจะเป็นรูปที่โมรู้สึกว่าง่ายที่สุด เพราะมันกำลังพูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นได้เป็นไปได้นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าสิ่งนี้เกิดขึ้นตอนนี้ สิ่งนี้จะเกิดขึ้นในอนาคตค่ะ โครงสร้างก็จะต้องเป็น si ถ้าใช่ไหมคะ บวกสิ่งที่จะเกิดขึ้นตอนนี้ กริยาผันรูป présent ปกติ ด้านหลังสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนั้น กริยาสามารถใช้ได้ สาม รูปเลยค่ะ จะเป็น présent ก็ได้ ถ้ามันเป็นอนาคตที่แบบใกล้มากๆ คือจะเกิดขึ้นตอนนี้แล้วนะคะ หรือจะเป็น futur ก็ได้ จะเป็น futur proche futur simple ได้ทั้งสองแบบเลยค่ะ หรือว่าจะเป็น impératif ก็ได้เช่นกันเป็นการสั่งไปเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างประโยคกันและจะเข้าใจมากขึ้นค่ะ ยกตัวอย่างประโยคที่หนึ่งก็คือ Si elle vient avec toi, je n'y vais pas. Si elle vient avec toi, je n'y vais pas. ถ้าเขาผู้หญิงมากับเธอ ฉันไม่ไป ถ้าเขาผู้หญิงมากับเธอ ฉันไม่ไป Si อยู่ตรงนี้ verbe ตัวนี้ก็คือ verbe venir ผันอยู่รูป présent ทั่วๆไปค่ะ ส่วนด้านหลัง verbe ก็คือ verbe aller ผันอยู่รูป présent ทั่วๆไปเช่นกัน ถ้าเขาผู้หญิงมากับเธอ ฉันไม่ไปนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราจะต้องสังเกตตำแหน่งของ si ให้ดีนะคะ si ตามหลังด้วย verbe présent ส่วนประโยคที่มาเชื่อม verbe จะเป็น présent futur หรือ impératif ก็ได้ค่ะ ตัวอย่างที่สอง S'il ne pleut pas, on va se promener. S'il ne pleut pas, on va se promener. Si อยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ Verbe ก็คือ pleuvoir ผันในรูป présent นั่นเองค่ะ ส่วนด้านหลัง on va se promener อันนี้ผันในรูป futur proche ค่ะ ถ้าฝนไม่ตกพวกเราจะไปเดินเล่น ตัวอย่างที่สามค่ะ โมสลับประโยค si ไปอยู่ด้านหลังบ้างนะคะ si อยู่ตรงนี้แล้ว อันนี้ก็คือ J'irai à ta place si tu veux. J'irai à ta place si tu veux. ฉันจะไปแทนที่เธอถ้าเธอต้องการ เพราะฉะนั้น si อยู่ตรงนี้ verbe ตัวนี้ต้องผันในรูป présent ใช่ไหมคะ อันนี้ก็คือ verbe vouloir ที่แปลว่าต้องการนั่นเอง ส่วนตัวนี้นะคะ ประโยคที่มาเชื่อมนั้น verbe ตัวนี้ก็คือ verbe aller ที่แปลว่าไปผันในรูป futur simple นั่นเองค่ะ ฉันจะไปแทนที่เธอถ้าเธอต้องการค่ะ ตัวอย่างที่สี่ค่ะ Achète-moi des fruits au marché si tu n'oublies pas. Achète-moi des fruits au marché si tu n'oublies pas. ซื้อผลไม้ที่ตลาดให้ฉันถ้าเธอไม่ลืม Si อยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้น verbe ตัวนี้ผันในรูป présent ตัวนี้ก็คือกริยา oublier ที่แปลว่าลืมใช่ไหมคะ ส่วนด้านหน้านี้กริยาตัวนี้ผันในรูป impératif นั่นเองค่ะ ซื้อผลไม้จากตลาดนะคะที่ตลาดมาให้ฉันถ้าเธอไม่ลืมค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ประโยคเงื่อนไขในอนาคตนั้นจะเป็นอะไรที่ง่ายที่สุดค่ะ เพราะว่าเรากำลังพูดถึงว่าถ้าสิ่งนี้เกิดขึ้นตอนนี้ ตอนนี้ก็คือ présent ใช่ไหมคะ ประโยคที่มาเชื่อมนั้นเป็นสิ่งที่ต้องเกิดขึ้นในอนาคต กริยาผันในรูป présent futur หรือ impératif ก็ได้เช่นกันค่ะ มาดูถัดไปค่ะ ประโยคเงื่อนไขในปัจจุบันกาลกันบ้าง พอพูดถึงประโยคเงื่อนไขในปัจจุบันกาลนั้น มันจะเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ค่ะ ยกตัวอย่างที่โมได้พูดไปตอนแรกนะคะ ถ้าฉันมีเวลา ฉันจะเรียนร้องเพลง ประโยคนี้ฉันมีเวลาไหมคะ ไม่มีใช่ไหมคะ แล้วฉันได้เรียนร้องเพลงไหมคะ ไม่ได้เรียนใช่ไหมคะ ประโยคนี้เป็นการบอกความอยากความต้องการ เพราะฉะนั้นประโยคเงื่อนไขในปัจจุบันกาลจะสื่อถึงสิ่งที่แบบเป็นไปไม่ได้นั่นเองค่ะ การผันนั้นโครงสร้างก็จะเป็น si ตามหลังด้วยกริยาในรูป imparfait ค่ะ ส่วนประโยคที่มาเชื่อมนั้นจะต้องเป็นในรูป conditionnel présent คำว่า conditionnel นั้นแปลว่าเงื่อนไขอยู่แล้ว เลยเป็นอะไรที่ปกติมากๆที่เราจะเอาการผันรูปนี้นะคะ มาใช้ในประโยคเงื่อนไขค่ะ แล้วก็เป็น conditionnel รูป présent เพราะเรากำลังพูดถึงปัจจุบันกาลนั่นเองค่ะ เรามาดูตัวอย่างประโยคกันค่ะ อันแรกเลย Si je vivais en Europe, je voyagerais partout. Si je vivais en Europe, je voyagerais partout. ถ้าฉันอาศัยอยู่ที่ยุโรป ฉันจะเดินทางไปทั่วเลยค่ะ Si je vivais ตัวนี้มาจากกริยา vivre ที่แปลว่าอยู่อาศัย ผันอยู่ในรูป imparfait นั่นเองค่ะ ส่วนด้านหลัง je voyagerai partout ตัวนี้ก็คือ verbe Voyager ที่แปลว่าเดินทางใช่ไหมคะ ผันอยู่ในรูป conditionnel présent นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือหมายความว่าอะไร Je ne vis pas en Europe หมายความว่าฉันน่ะไม่ได้อาศัยอยู่ในยุโรปนะ แล้วก็ je ne voyage pas partout ฉันก็เลยไม่ได้เดินทางไปทั่วนั่นเองค่ะ เกิดขึ้นในปัจจุบันกาลเป็นความแบบบอกความอยากความต้องการค่ะ ถัดไป si tu étais ici je ne serais pas triste. Si tu étais ici je ne serais pas triste. ถ้าเธออยู่ที่นี่ ฉันจะไม่เศร้าใจนะคะ ตัวนี้ était มาจาก verbe être ผันอยู่ในรูป imparfait ส่วนด้านหลังนะคะ serait ก็มาจาก verbe être เหมือนกันผันอยู่ในรูป conditionnel présent นั่นเองค่ะ อันนี้โมยกตัวอย่างมาให้เห็นความแตกต่างของการผันนะคะ อันนี้ imparfait อันนี้ conditionnel présent ค่ะ ถ้าเธออยู่ที่นี่ ฉันจะไม่เศร้าใจ ประโยคนี้หมายความว่า tu n'es pas ici เธอไม่ได้อยู่ที่นี่ แล้วก็ je suis triste ฉันกำลังเศร้าใจนั่นเองค่ะ ตัวอย่างสุดท้ายตัวอย่างที่สามค่ะ S'ils avaient du temps, ils apprendraient à jouer de la guitare. S'ils avaient du temps, ils apprendraient à jouer de la guitare. ถ้าพวกเขามีเวลา พวกเขาจะเรียนวิธีการเล่นกีตาร์นั่นเองค่ะ ตัวนี้มาจาก verbe avoir ผันในรูป imparfait ใช่ไหมคะ เราเห็นได้เลยว่าหลัง si นั้นเป็น imparfait ถัดไปประโยคที่มาเชื่อม apprendrait มาจาก verbe apprendre แปลว่าเรียนรู้ศึกษาเรียนรู้ พวกเขาจะเรียนรู้วิธีการเล่นกีตาร์ค่ะ เพราะฉะนั้นประโยคนี้หมายความว่า Ils n'ont pas de temps พวกเขาไม่มีเวลา แล้วก็ Ils n'apprennent pas à jouer de la guitare พวกเขาไม่ได้เรียนวิธีการเล่นกีตาร์นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นประโยคเงื่อนไขในปัจจุบันกาลจะพูดถึงความต้องการ ความอยาก และสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ในปัจจุบันกาลนั่นเองค่ะ สุดท้ายแล้ว ประโยคเงื่อนไขในอดีตกันบ้าง แน่นอนพูดถึงอดีตนั้นก็ต้องเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้เช่นกัน ถ้าสิ่งนี้เกิดขึ้นในอดีต สิ่งนี้ก็จะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นทั้งสองสิ่งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นในอดีตใช่ไหมคะ โครงสร้างของประโยคก็คือ si บวกกับกริยาในรูป plus que parfait ค่ะ ก็คืออดีตมากกว่า imparfait นะคะ plus que parfait ด้านหลังเป็น conditionnel passé นั่นเอง เป็นการผันรูปเงื่อนไขแบบอดีตกาลค่ะ passé ค่ะ และในกรณีที่น้อยมากๆนะคะ เราสามารถใช้ imparfait แทน conditionnel passé ได้เช่นกัน ถ้าผลลัพธ์นั้นหลีกเลี่ยงไม่ได้ค่ะ แต่กรณีนี้เนี่ยเป็นอะไรที่เราจะไม่ค่อยได้ยินนะคะ ปกติแล้วเราจะใช้โครงสร้างนี้เป็นหลักนั่นเอง มาดูตัวอย่างประโยคกันค่ะ ประโยคแรกเลย Si elle avait appris le français, elle aurait étudié en France.
Si elle avait appris le français, elle aurait étudié en France. ถ้าเขาผู้หญิงได้เรียนภาษาฝรั่งเศส เขาผู้หญิงจะได้ไปศึกษาต่อที่ประเทศฝรั่งเศส สองสิ่งนี้นี่คืออยู่ในอดีตหมดแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นหลัง si กริยาตัวนี้อยู่ในรูป plus que parfait ถ้าเขาผู้หญิงได้เรียนภาษาฝรั่งเศส ประโยคที่มาเชื่อม กริยาตรงนี้อยู่ในรูป conditionnel passé นั่นเองค่ะ ประโยคนี้หมายความว่าอย่างไรคะ หมายความว่า elle n'a pas appris le français เขาผู้หญิงไม่ได้เรียนภาษาฝรั่งเศส แล้วก็ elle n'a pas étudié en France เขาผู้หญิงไม่ได้ไปศึกษาต่อที่ประเทศฝรั่งเศสนั่นเองค่ะ ตัวอย่างถัดไปค่ะ Si nous étions allés à la soirée, nous serions rentrés très tard. Si nous étions allés à la soirée, nous serions rentrés très tard. ถ้าพวกเราได้ไปที่ปาร์ตี้ตอนเย็น พวกเราก็จะได้กลับบ้านดึกมากๆนะคะ ตัวแรกเลยหลัง si นั้น ตัวนี้อยู่ในรูป plus que parfait ส่วนด้านหลังอยู่ในรูป conditionnel passé นั่นเองค่ะ ประโยคนี้ก็จะหมายความว่า nous ne sommes pas allés à la soirée พวกเราไม่ได้ไปที่ปาร์ตี้นะคะ แล้วก็ nous ne sommes pas rentrés tard พวกเราก็ไม่ได้กลับดึกเช่นกันค่ะ สังเกตได้ว่าประโยคเงื่อนไขในอดีตกาลนะคะ ทั้งการผันกริยาในรูป plus que parfait แล้วก็ conditionnel passé นั้น จะมีกริยาช่วยเสมอค่ะ ในตัวอย่างที่โมให้มาประโยคแรกมีกริยาช่วยเป็น avoir ทั้งหน้าทั้งหลังเลยค่ะ ส่วนประโยคที่สองมีกริยาช่วยเป็น être ทั้งหน้าทั้งหลังเช่นกันค่ะ กริยาช่วยในภาษาฝรั่งเศสก็มีแค่สองตัว avoir หรือว่า être นะคะ เราก็จะต้องสังเกตให้ดีๆว่ารูป plus que parfait avoir กับ être ผันเป็นรูปอะไร ส่วนรูป conditionnel passé avoir กับ être ผันเป็นรูปอะไรนั่นเองค่ะ โครงสร้างประโยคเงื่อนไขทั้งสามแบบก็มีเท่านี้เองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสรุปกันค่ะ สรุปได้ว่าประโยคเงื่อนไขในอนาคตนะคะ เราจะมี si ตามด้วยกริยาในรูป présent ปกติ ส่วนประโยคที่มาเชื่อมนั้นจะเป็นกริยาในรูป présent futur หรือว่า impératif ก็ได้เช่นกันค่ะ ซึ่งรูปนี้จะเป็นรูปที่ง่ายที่สุดใช่ไหมคะ เพราะกริยานั้นผันในรูปง่ายๆ ในโหมด indicatif ปกตินั่นเอง ส่วนประโยคเงื่อนไขในปัจจุบันกาลจะมี si บวกกริยาในรูป imparfait ค่ะ ส่วนประโยคที่มาเชื่อมแน่นอนว่าจะต้องเป็น conditionnel présent นะคะ ซึ่งอันนี้นะคะวิธีการสังเกตก็คือจะไม่มีกริยาช่วยนะคะ ไม่มีกริยาช่วย แล้วก็จะมีหาง imparfait หรือว่าหาง conditionnel présent นั่นเอง ซึ่งเป็นหางที่คล้ายๆกันนิดนึงนะคะ สามารถสังเกตได้ง่ายค่ะ ส่วนสุดท้ายประโยคเงื่อนไขในอดีตกาลนะคะ จะมี si บวกกับกริยาในรูป plus que parfait แล้วก็ประโยคที่มาเชื่อมจะต้องเป็น conditionnel passé นั่นเองค่ะ ผันแบบมีกริยาช่วยทั้งหน้าทั้งหลังนะคะ แล้วก็จะต้องเห็น participe passé ของกริยาหลักด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นทั้ง สาม โครงสร้างนั้นมีวิธีสังเกตที่ง่ายมากๆนะคะ อันแรกการผันกริยาเป็นแบบง่ายๆ อันที่สองจะต้องมีหางเป็น imparfait หรือ conditionnel présent ส่วนสุดท้ายนะคะจะต้องมีกริยาช่วยนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราสอบนะคะ เราสามารถสังเกตได้แบบที่โมสรุปให้เลยค่ะ ก่อนที่จะไปนะคะ โมมีแบบฝึกหัดสั้นๆนะคะ มาให้ทุกคนลองผันกริยาดูค่ะ เดี๋ยวโมจะใส่เฉลยไว้ให้เหมือนเดิมนะคะ ในคอมเมนต์แรกด้านล่างค่ะ ถ้าใครมีคำถามหรือสงสัยตรงไหนก็สามารถเขียนถามโมได้เช่นกันค่ะ ก่อนที่จะไปอย่าลืมกดติดตาม กดรูปกระดิ่งให้กับ channel นี้นะคะ มาเรียนภาษาฝรั่งเศสกันค่ะ Merci d'être là. À la prochaine!